เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้เจ้า AI ที่เราคุยด้วยเกือบทุกวันเนี่ย มันคิดได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความคิดของ GPT 4 กันครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทรงพลัง แล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดในยุคของเราเลยก็ว่าได้
และนี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่ทำให้หลายคนทั้งทึ่งแล้วก็ทั้งกังวล คือเมื่อ AI ไม่ใช่แค่ตอบคำถามเราได้เฉยๆนะครับ แต่มันทำข้อสอบของหมอ ของทนายความ หรือแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญด้านไวน์ได้คะแนนสูงลิ่ว ตกลงเราควรจะรู้สึกประทับใจ หรือว่าควรจะเริ่มกังวลกันดีล่ะครับ
โอเคครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน มาเริ่มจากดูความสามารถของมันที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริง
ดูคะแนนพวกนี้สิครับ คือนี่ไม่ใช่แค่เกมทายปัญหาเล่น ๆ นะครับ แต่นี่คือการทำข้อสอบเนติบัณฑิต ได้คะแนนอยู่ในกลุ่มท็อป 10%ของผู้เข้าสอบทั้งหมด หรือทำข้อสอบ GRE Verbal ที่วัดความสามารถทางภาษาได้เปอร์เซนไทล์ที่ 99 แทบจะเต็มร้อย แล้วดูสิครับ ไม่ใช่แค่สายวิชาการนะ แม้จากการสอบวัดความรู้เรื่องไวน์ที่ซับซ้อนสุด ๆ มันก็ยังสอบผ่านได้ นี่คือระดับความสามารถที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ครับ คำถามคือ แล้วมันทำได้ยังไง ความสามารถพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจหลัก ที่ทำให้ทั้งหมดนี้เป็นไปได้กัน
ๆ หัวใจแรกสุดเลยนะครับ คือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่เข้าใจคำแบบที่เราเข้าใจกัน มันต้องแปลงทุกอย่างให้เป็นตัวเลขก่อน ซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่า embedding ครับ พูดง่ายๆก็คือการแปลงความหมายให้กลายเป็นคณิตศาสตร์ เช่นคำว่าราชากับราชินี ก็จะมีชุดตัวเลขที่อยู่ใกล้ๆกัน ในขณะที่คำว่าราชากับกล้วยเนี่ย ตัวเลขก็จะอยู่ห่างกันคนละโยชน์เลย
และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ครับ คือถ้าเป็น AI รุ่นเก่าๆ เนี่ย มันจะอ่านไปทีละคำ เรียงจากซ้ายไปขวา แต่ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า self attention เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันมองเห็นภาพรวมของทั้งประโยคได้ในทีเดียวเลย ทำให้มันเข้าใจบริบทได้ลึกซึ้งกว่าเดิมมากๆ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ ให้นึกภาพตามง่าย ๆ ว่ามันเหมือนระบบค้นหาข้อมูลที่ฉลาดมากๆ ในประโยคสมมุติประโยคคือ แมวกินปลาคำว่ากินซึ่งเป็น query เนี่ย มันก็จะส่งคำถามออกไปว่า ใครกิน แล้วก็กินอะไรคำว่าแมวซึ่งเป็น key ก็จะตอบกลับไปว่า ฉันนี่แหละคือผู้กระทำแล้วก็ส่งข้อมูลหรือ value ของตัวเองไป ส่วนคำว่าปลาที่เป็น key อีกตัวก็จะบอกว่า ฉันคือผู้ถูกกระทำแล้วก็ส่งข้อมูลของตัวเองไปเหมือนกัน
ดังนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือ กระบวนการทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันคือคณิตศาสตร์ล้วนๆเลยครับ มันเริ่มจากการให้คะแนนความสัมพันธ์ระหว่างคำ ปรับสเกลนิดหน่อยเพื่อความเสถียร จากนั้นก็แปลงคะแนนพวกนี้ให้กลายเป็นน้ำหนักความสนใจ แล้วสุดท้ายก็เอาข้อมูลจากคำที่เกี่ยวข้องที่สุด มาผสมรวมกันเพื่อสร้างเป็นความเข้าใจใหม่ขึ้นมา
และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ โมเดลมันไม่ได้ทำแบบนี้แค่รอบเดียวนะครับ แต่มันมีสิ่งที่เรียกว่า attention heads หลาย ๆ หัวที่ทำงานพร้อมกันเลย มันเหมือนเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญหลายคนนั่งอยู่ในห้อง แล้วมองประโยคเดียวกันเนี่ยแหละ แต่แต่ละคนมองจากคนละมุม คนหนึงดูไวยากรณ์ อีกคนดูความหมาย อีกคนดูโครงสร้าง แล้วทั้งหมดก็มาแชร์ข้อมูลกันเพื่อให้ได้ความเข้าใจที่สมบูรณ์ที่สุด แต่ครับ พลังที่มันดูเหมือนจะสุดยอดขนาดนี้ มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงเหมือนกัน เรามาดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้างดีกว่า
และนี่คือความย้อนแย้งที่น่ากลัวเลยครับ ในขณะที่ด้านหนึ่งเนี่ย มันฉลาดพอที่จะทำข้อสอบจิตวิทยาได้คะแนนระดับท็อป แต่อีกด้านหนึ่งมันก็สามารถเกิดอาการที่เรียกว่า hallucination ได้ หรือก็คือการกุเรื่องที่ไม่เป็นความจริงขึ้นมาเองเลยครับ และที่แย่ที่สุดคือ มันนำเสนอเรื่องโกหกพวกนั้นด้วยความมั่นใจแบบเต็มร้อยเลยทีเดียว
ขนาด OpenAI ที่เป็นคนสร้างเองนะครับ ยังยอมรับเลยในรายงานทางเทคนิคของเขาว่า โมเดลนี้ยังไม่สมบูรณ์และเชื่อถือได้100%ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่สำคัญมาก
แล้วเราจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง คำตอบก็คือ ต้องให้คนนี่แหละครับ เข้าไปมีส่วนร่วมในการสอนมัน ดูตัวอย่างนี้แล้วจะเห็นภาพชัดเจนเลยครับ จากคำสั่งเดียวกัน GPT 4 รุ่นแรก ๆ เนี่ย โอ้โห สร้างมุกตลกที่แย่มากๆ แล้วก็น่ารังเกียจออกมาเลย แต่พอเป็นรุ่นล่าสุดที่ผ่านการฝึกฝนด้านความปลอดภัยมาแล้ว มันปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่งนั้นอย่างสุภาพ นี่แหละครับ คือผลของการที่มนุษย์เข้าไปแทรกแซง
กระบวนการนี้เรียกว่า Reinforcement Learning with Human Feedback หรือ RLHF ครับ ว่ากันง่ายๆ ก็คือการให้คนจริงๆ เนี่ยคอยเป็นเหมือนพี่เลี้ยง คอยให้คะแนนคำตอบของ AI คำตอบไหนดีก็ให้คะแนนบวก คำตอบไหนไม่ดีเป็นอันตรายก็ให้คะแนนลบ เพื่อนำทางให้มันเรียนรู้ว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เหมาะสมและปลอดภัย
เรามักจะมองว่า AI เป็นเรื่องของเทคโนโลยีล้วนๆ นะครับ แต่จริงๆ แล้วเบื้องหลังความสำเร็จของมันเนี่ย คือความพยายามและมันสมองของคนจำนวนมหาศาลเลย
เพื่อให้เห็นภาพนะครับ เอาแค่ในรายงานทางเทคนิคของ GPT-4 ฉบับเดียวเนี่ย มีการให้เครดิตกับทีมงานผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่แตกต่างกันเนี่ย มากกว่า 50 ทีมเลยทีเดียวครับ
ทีมพวกนี้ก็มีตั้งแต่ทีมที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยของโมเดลโดยตรง เพื่อป้องกันไม่ให้มันสร้างเนื้อหาที่เป็นอันตราย
ไปจนถึงทีมประเมินและวิเคราะห์ ที่คอยทดสอบประสิทธิภาพของมันอย่างเข้มข้น
ทีมที่ดูแลเรื่องการนำไปใช้งานจริง เพื่อให้คนทั่วไปได้ใช้
และก็มีแม้กระทั่งทีมที่ตั้งใจโจมตีระบบครับ เพื่อหาช่องโหว่ที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป คือทุกส่วนเนี่ยล้วนต้องอาศัยความเชี่ยวชาญของมนุษย์ทั้งนั้นเลย
และภาพของคนนับร้อยที่ทำงานร่วมกันนี้ล่ะครับ ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดว่า เมื่อเทคโนโลยีที่มันซับซ้อนขนาดนี้ เกิดทำงานผิดพลาดขึ้นมา ใครกันแน่คือผู้รับผิดชอบ เป็นวิศวกร เป็นผู้บริหารหรือแม้กระทั่งผู้ใช้งานอย่างเราๆ นี่ไม่ใช่คำถามสำหรับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่เป็นคำถามที่เราทุกคนในสังคม ต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ